นี่
เต็มแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนี้เรื่องจริงนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่อะไร
ฮะ
ยี่สิบ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นวันเปิดร้านเราเป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก มีนานี้ น้องวัดจะลาอุปสมบทนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ คือคิวเต็มแล้วค่ะสำหรับวัน
อ่าฮะ นี่กี่โมงนี่นี่เพิ่งเปิดเปิดร้านด้วยนะ
ใช่นะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ วันที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า และเช้าวันที่ ยี่สิบหก
เจอกัน
เจอกันแน่นอน
ที่ช่อง
ที่ช่องหนุ่มเมืองชลชาแนลนะคะ แล้วก็ฝาก กดติดตามนะคะเพจแซ่บซิ่งด้วยนะ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านอเนกประสงค์บางทรายนะ จะเป็นร้านใครไม่ได้นะร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ นี่นะอันนี้รถแน่นลานเลยนะนี่นะมารอยำนะวันนี้ขายเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก่อนจะไปมีงานอุปสมบทนะ นะให้ดูรถก่อนนะ รถแน่นลานเลยนะ เดี๋ยวดูลูกค้ายืนรอกันนี่ด้านนี้นะครับ นี่เราอยู่หลังร้านน้องฝนนะ นะนี่เป็นบรรยากาศร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องฝนในร้านกันนะ แป๊บนะครับเดี๋ยวไปทักทายน้องฝนในร้านนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ น้องสอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนสวัสดีครับ
เอาเลยเหรอสวัสดีค่ะ
<laughs>
มันมืดนะ
ชัดเลยแจ๋วเลย
แป๊บ วันนี้ก็จะ แบบอบอุ่น
อบอุ่นนะวันนี้ฝนตกนะครับ แต่รถก็ยังแน่นลานเหมือนเดิมนะ
แน่นเหมือนเดิมมองไปรอบข้างเลยค่ะเป็นไงคะ
ไหนไหนนี่ดูรอบข้าง
ตึ๊ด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  อัน
นะลูกค้ายืนรอกันนะ
อันนี้ไม่ได้จ้างมานะคะลูกค้ามา
ฮะ
ของ
อันนี้จ้างมาป่ะ
ของ
หน้าม้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่มีตังค์จ้างหรอกเยอะขนาดนี้
<laughs> นี่ขนาดฝนตกนะครับ อันนี้เป็นยกรถกี่ชุดครับน้องฝน
ยกรถเลยรอบแรกสิบห้ากล่อง ยกรถสิบห้ากล่อง จ้ะ
สิบห้ากล่องนะครับนี่นะเรามาดูนะปูม้านะครับ
มันแปดแล้วอ่ะ จะแปดแล้ว
แปดสิบแล้วเหรอ
เออ เอาก่อนเลยนะ
เออเออ
พี่จี้
ขึ้นป้ายก่อนคิวเต็มแล้วแปดสิบ
พี่จี้ครับอ๋อแปดสิบก่อน
คิวเต็มแล้ว
เต็ม เต็มแล้วค่ะพี่หนุ่ม เต็มแล้วค่ะ
นี่
เอฟ ซี ทุกท่านนี้เรื่องจริงนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่
เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่อะไร
ยี่สิบ
ฮะ วันอาทิตย์ที่
ยี่สิบ
ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นวันเปิดร้านเราเป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก มีนานี้ น้องวัดจะลาอุปสมบทนะคะนี่คือเรื่องจริงนะคะ
ของพี่หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ
คือคิวเต็มแล้วค่ะสำหรับวัน
อ่าฮะ นี่กี่โมงนี่นี่เพิ่งเปิดเปิดร้านเนี่ยนะ
ใช่
เธอไว้
เปิดร้านปุ๊บคิวเต็มปั๊บ
ใช่ค่ะพี่
อุ้ยตายแล้ว
งงมากเลย หนูกลัวอยู่แล้ววันนี้วันอาทิตย์เป็นวันที่เรากลัวอยู่แล้ว หนูขึ้นแจ้งหน้าเพจได้เลยเดี๋ยวลูกค้ามาขอหน้าเพจกับ Facebook แจ้งลูกค้าก่อน
ปิดเลยนะครับว่าคิวเต็มแล้วครับ
เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมาไกลเราเข้าใจเพราะว่าไม่มีของพี่หนุ่มก็ไม่เปิดด้วยอ่ะไม่เอาของกับพี่ก็ไม่ได้วันนี้
ฮัลโหลจ้า ใช่ครับพี่ต้องขอโทษด้วยครับ ตอนนี้คิวเต็มเรียบร้อยแล้วครับผม ใช่ครับผม จ้าจ้าขอโทษด้วยครับ
กุ้งเนื้อใสๆเด้งๆเลยนะครับ อะไรเนี่ยวันนี้เปิดร้านไม่ถึงสิบนาทีคิวเต็ม
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อันนี้กี่โมงแล้วน้องวัด
สี่โมงสิบหกครับ
สี่โมง เราเปิดสี่โมงแจกบัตรคิวคิวแรกสี่โมงวันนี้สถิติเนาะสิบหกนาที
อ่า สิบหกนาทีคิวเต็ม
ใช่ สิบหกนาทีพี่หนุ่มฮอตมากเลยวันนี้คลิปนี้ฮอตสุดนะ
ฮอตสุดเลยนะ
ห้าไข่รอบนี้สิบ
เหรอ <laughs> แม่บอกเมื่อวานคิวสุดท้ายหกโมง
แล้วแล้วเดี๋ยวพี่รอดูนะหนึ่งเมษายนนะต้องติดตามวันแรก
<laughs>
เอาสองเอายังคะหนูจะได้ยกเท้าออกจากพื้นก่อน อ้าวเรียบร้อยทำไมไฟไม่ติด
ยกคัดเอาขึ้นเปล่า
คัทเอาท์อยู่ตรงไหนอ่ะ
คัดเอายังสับหัวลงอยู่เลย
แป๊บหนึ่งตั้งท่าก่อนตั้งท่าก่อนไฟจะมาแล้ว
ที่เสาเลย
โอเค
แทนแทน ขอถอดไฟเอฟเฟกต์ก่อนนะคะโอเค ชัดเจนไหมคะ
ชัดมากครับ
โอเค อย่างนี้ค่อยแบบ
อันนี้สี่โมงสิบหกนาทีคิวเต็มไปแล้วนะครับ
ชัดเจน
เป็นสถิติใหม่เลยนะฝน
สถิติใหม่ค่ะ
ลูกค้าที่ยังไม่ได้บัตรคิวมารับบัตรคิวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะปิดบัตรคิวที่แปดสิบนะครับ ตอนนี้ ยังไม่เต็มแน่เพิ่งเจ็ดสิบห้า แม่ไม่ฟ้อง
ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องขึ้นแจ้งในเพจก่อน สิบหกนาทีอ่ะ งงมากเลย ไม่ต้องงงหรอก
ไม่ต้องงงครับเป็นไปแล้วครับ
ไม่มีใครได้กินข้าวเลย
คุณแม่บอกเตรียมของยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
ยังไม่มีใครได้เจียเลย ต้องอ้อมแล้วพี่
อ้อมรถไปเลยนะครับ
กลัวเดี๋ยวพี่หนุ่มโดน เอฟ ซี ถามมาคลิปเก่าคลิปเก่า
ส่วนมากพี่หนุ่มถ่ายมีแต่คลิปใหม่นะ
บางทีทำไมคลิปสั้นบางทียังไงจำได้หนูได้หนูเห็นคนถามว่าเอ๊ะพี่หนุ่มทำไมคลิปสั้นจังเลย
อ๋อบางทีมีธุระครับ
ใช่ อ่ะคุยกันตรงนี้เลยเนาะ
อ่า
บางทีมีธุระบางทีก็ไม่บางทีก็พอลูกค้าเราเยอะๆพี่หนุ่มก็ก็เกรงใจไงค่ะบางที
อ่าฮะ
ลูกค้าเขามาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้มันเดินสลับกันไปสลับกันมา
อ่าฮะ
ก็ให้เวลากับลูกค้าด้วยแล้วก็ทางพี่ด้วย
ให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าครับ
ใช่ใช่ แบ่งแบ่งกันนะคะ
อย่างเมื่อวานพี่หนุ่มหนีเลยเมื่อวาน
หนูเห็นอยู่หาที่เข้าไม่ได้เลย จบแล้วพี่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไหนนี่เหรอ
ยาวนานเหลือเกิน ลงแล้วเหรอนะ ลูกค้าจ๋าหาที่หลบฝนก่อนนะคะรอบนี้หนึ่งถึงสิบนะคะไปพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่ครับผม สองเรื่องกระดาษอะไรอ่ะ
นะบรรยากาศฝนตกลูกค้าก็ยืนรอกันตรงด้านน้องวัดนู่นนะครับ
สามสิบบาทเดี๋ยวรอผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรไปนะครับ ตอนนี้วันนี้มันทั้งทั้งอากาศทั้งอะไรมันจะเลท ประมาณนั้นครับ
วันนี้เรามีเรื่องตลกเนาะพี่หนุ่ม
มีอะไรครับ
หลังไมค์เรื่องตลกของเรา คุณลุงคุณลุง คุณลุงน่ารัก รออยู่นั่นแหละไม่ต้องอ้อมมาเดี๋ยวหนูจะไปแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
พี่จะไปไหนได้ข้างนอกฝนตก
เออฝนตก
ตอนนี้เริ่มทำหนึ่งถึงสิบครับผม
วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นพ่อนาคนะครับสวัสดีครับน้องวัด
สวัสดีครับผม
ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับยี่สิบห้า
อืม
เรียนเชิญนะคะ
ครับ
เรียนเชิญนะครับ
พี่หนุ่มไปหรือเปล่า
ยังไม่รู้เลย เอฟ ซี ให้ไปเปล่า
โอ้ย พี่หนุ่มพร้อมพุ่ง
ฮะ
พี่หนุ่มพร้อมพุ่งไกลกว่านี้พี่หนุ่มยังพุ่งเลย น้ำมันยังไม่ถึงห้าสิบเราอย่าไปยอม เราต้องสู้
ราชบุรีแค่หน้าปากซอยครับ
หนูว่าคุ้มค่ากับการเดินทางครั้งนี้
พี่หนุ่มเลยนะ
อืม
ไปไปไปเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เขาบอกว่ามีอะไรเด็ดๆเยอะนะในงานนะ
มีอะไรเด็ดๆเยอะ
มีไหมมีไหม
มีซี
นี่นะ รอติดตามกันนะครับ ในวันงานนะครับ ไม่รู้ เอฟ ซี อยากให้เป็นไลฟ์สดหรืออยากให้เป็นคลิปนะ คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ส่วนทางน้องฝนก็จะไลฟ์สดทางเพจแซ่บซิ่ง
อ่าฮะ
ของพี่หนุ่มก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ
อยากจะไลฟ์สดผ่าน YouTube แล้วก็อาจเป็นคลิปมาด้วยก็ได้นะครับ คอมเมนต์มาเลย
จ้าสวัสดีลูก
เดี๋ยวพี่หนุ่มจัดให้นะ ตามใจ เอฟ ซี อยู่แล้วครับ นี่นะ
ชิ้นบนอ่ะชิ้นบนอ่ะ
มีลูกค้าแบบ ลูกค้าเยอะมาก ที่สุดเลยอ่ะ หนูอยากเปลี่ยนเป็นรถไอ้ รถโค้กแล้วอ่ะ
ฮะ
อยากเปลี่ยนเป็นรถโค้กอ่ะ
รถหกล้อไงเหรอ
บริษัทโค้กอ่ะเห็นปะคะ
อ่าเป็นหกล้อ
มันจะแจ่มมากเลย
เปลี่ยนรถเลยนะ
คือเราเปิดมาเราไม่ต้องขนลงในที่สำหรับไอ้ตัวของสดอ่ะ
อ่าฮะ
อยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ใช่อันนี้มันจะช้าตรงเซตงานด้วย เราแจกบัตรคิวสี่โมงใช่ไหมคะแต่เรามาจริงอะสามโมงครึ่งกินเวลาไปครึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ
ต่อขาสั้นมาเผื่อพี่เปล่า เออ
ได้ได้เลยครับลูกค้ายาวเลยครับผม น่าจะประมาณหกโมงครึ่ง
เตรียมตัวหาที่วางนะ จะลงแล้วยกรถเป็นห้ากล่อง
สวัสดีครับ
วัดรันรอบยี่สิบร้อยยัง
ยัง
รันรอเลยว่างๆมันจะได้ไปเร็ว
มันวางไม่ได้
อาหารเนี่ยจะได้ไปเร็ว
ขนาดฝนตกอะนะ คิวยังเต็มเลย
หนูหนูหนูวัดลงเพจให้ยัง
ลงแล้ว
ลงแล้วเนาะโอเคฝากแชร์หน้าเฟซด้วยนะ เฟซพี่ไม่ได้ล็อกโทรศัพท์อยู่กับวัด อันเพียงแค่ร้านนี้เขามาแน่กันน้ำตาลน้ำตาล
นี่ก็จะตามด้วยแซลมอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยแซลมอนนะยกรถสี่ร้อยบาทนะครับ
มาตุกขาเทปูม้าลงอีสองอันนั้นให้หนูเลย
ยังไง เปียกไหม ทำไม
หนึ่งเมษาเนี่ยพี่หนุ่มก็ห้ามพลาดนะ เปิดวันแรก แล มีหลายรายการที่นี่ไป on air ด้วย
ฮะ
มีหลายรายการที่เราไปถ่ายแล้ว on air ด้วยในช่วงเราอยู่
เหรอ
ฮัลโหล ถ่ายรูปไหม วางให้รอ
หนึ่งสอง ไปรอบแรก
เรียบร้อย อ่าอันนี้ค่ะกล่องที่หนึ่งแล้วต้องเอาไปเดี๋ยวลืม
เอามาใส่ทำไมอ่ะ
ของน้ำชายแหละ
เฮ้ย
ของหนูยาว
เฮ้ย
น้องอันนี้ลงไป
สั้นไม่ได้ส่วนเลย
ที่ขวดแซลมอน อุ้ยระวังลูก
เห็นเลย
อันไหนมาคืออันนี้ มันเหมือนไม่หนิดอ่ะมันเหมือนไม่สนิทกัน มันแสดงว่าเราเพิ่งรู้จักกัน เนี่ยอันนี้สนิทกัน เอาหน้าหน้า
แต่ก็เปลี่ยนสิครับ
เรียกน้ำทุกอย่างครับลูกค้านอกจากว่าลูกค้าให้ยำเลยครับ
อืมเอาไว้เนี่ย ที่วางเหรอ
มาใหม่ครับลูกค้า
ขอบคุณครับ
น่าจะทุ่มเลยครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเลยครับเพิ่งเริ่มทำครับใช่ครับเพราะว่าวันนี้ฝนมันตก
ไปแล้ว
ตอนนี้ปัจจุบันแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมขอเบอร์ติดต่อ อะไรครับ ครับ แปดเจ็ดสาม แปดหก โอเคครับผมข้อหาครับ ครับ อ๋อ ศูนย์หกห้าครับใช่ครับ มีน้ำยำขายครับ ห้าสิบ คิวตอนนี้เต็มนะครับ หมดแล้วครับ ครับ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าครับ ปลาร้า ปลาร้าสองขวดนะครับน้องตองหยิบน้ำปลาร้า ทำไป
เรื่องครับ
เพราะว่าวันนี้ฝนตกเลย
พี่ตองโทรศัพท์หน่อย ลูกค้าจ๋าหาที่หลบฝนก่อนนะคะ เสร็จแล้วตามลำดับเดี๋ยวน้องโทรเรียกนะคะ อยู่บนรถก็ได้นะคะ เดี๋ยวไม่สบาย
ได้ครับครับไม่เป็นไรครับ
แซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
อ้าวพี่สมชาย
แปดสิบค่ะ
ก็หันไปดูทางนู้น
มองสาว
มองแอนจี
สาวตลอดเลย
มาต่อยำห้าไข่นะครับ
อันนี้ก็จะเดินทางแล้ว
หันไม่มองก็ได้
มียกรถแล้วต้องมีห้าไข่นะครับควบคู่กันไปนะ เมนูใครมาก็ต้องโดนนะครับ
น้ำตุ๊ก น้ำ ใครอ่ะ นะอันนี้ด้วยนะ ครับ
เฮ้ย
มืดครึ้มไปหมดเลย
มีมียกรถอย่างเดียวไหม
ไม่มีครับไม่เดี๋ยวไปทีละบินเลยนะ
ลงมายังจะได้เอาน้ำให้
ยัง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 แป๊บหนึ่ง
โอ้ยนึกว่าใคร
อะไรอ่ะ
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ว่าใคร มาเมียงมองอยู่โอ้โห
เออกลัวจะเป็นลูกปืนเนี่ย ไม่ใช่กลัวอะไรเหรอ
ได้ครับ
เอ้ยนะตุ๊กจะได้หยุดซักผ้าแล้ว นะตุ๊กจะได้หยุดซักผ้าแล้วเว้ยกลมกลางเลยนะ
เดี๋ยวพี่เอาบัตรคิวไปด้วยครับ
นะอาที่มันเขียนสี่ร้อยอ่ะกล่องใหญ่เลยนะ เห็นปะ
พี่หนุ่มอย่าเมานะ
ฮะ
พี่หนุ่มอย่าเมานะจ๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว พี่หนุ่มใกล้จะเหมาแล้ว
ฮัลโหลครับ
ลงไปกองนึง
กำลังทำหนึ่งถึงสิบครับใช่ครับผม
เอ่อเพิ่มหน้าร้านได้เลยครับพี่ เอ่อของพี่คิวที่เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่นะครับ เอาอะไรครับผม แป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวเขาโทรกลับมา
รอบแรกค่ะ
หนึ่งถึงสิบครับผม
ค่ะ ค่ะ จุกๆเลยไหมวันนี้ค่ะ จุกๆเลยไหม
ของไม่เหลือเลยอ่ะ
สองถุงอ่ะ
คาดว่านะ
โอเค
เพราะว่า
ไม่ก็คาบหรอกไม่มีอะไรให้คาบหรอก
ยกรถมัน ยกรถคือแบบ คือจริงๆแล้ว
กุ้งห้าม้าห้า
สองถุงใหญ่ๆอ่ะ
ท้ายๆคือต้องแบบ
กุ้งห้าม้าห้า
เป็นยำกุ้งดองน้ำปลา
ไอ้วัดยังไม่ได้ใส่กุ้ง
เกลียดน่ะ ชอบทำอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลย ฉันหมดไปทีละคิว ถ้าบอกว่าเสร็จแล้วอ๋ออันนี้เลยได้เลยนะบอกว่าครบหลดแล้วนะคะ สิบเอ็ดยี่สิบกับตามมานะคะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องฝนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่
เดี๋ยวเจอกันวันที่
ยางมันยืดหมดแล้ว
กางเกงยืดแล้วที่กางเกงในใช่ปะ
เอางานบวชก่อนใกล้ๆนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ วันที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า
หืม กางเกงตัวนอกอะ
และเช้าวันที่ ยี่สิบหก
เจอกัน
เจอกันแน่นอน
ที่ช่อง
ที่ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะคะ แล้วก็ฝาก กดติดตามนะคะเพจแซ่บซิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ